ครับวันนี้ก็ จะมา แนะนำวิธีการตั้งชักโครกนะครับ โดยที่เรานำชักโครก เอามาตั้งแล้วก็วาดตามแผ่นกระเบื้องนะครับนี่ครับก็จะวาดตามแผ่นกระเบื้องนะครับ วาดไปให้ทั่วนะครับวาดแล้วก็ นะครับ แล้วเราก็จะผ่าตามรอบนี้เลยครับ เพื่อจะเลาะเอากระเบื้องไอ้ที่ปูไว้ออก นะครับ แล้วก็เอายกชักโครกออกมานะครับแล้วก็เห็นไหมครับ ตามรูปแบบนี้เลยนะครับที่เราจะ เอาลูกหมูปาดออกเพื่อเลาะเอากระเบื้องนี้ออกให้เหลือแต่ เนื้อปูนข้างล่างนะครับ เพื่อเราจะวาง เพื่อเราจะเอาปูนเค็มนะครับมาวางนะฮะ นะครับมาวาง แล้วก็กดชักโครกลงไปนะฮะ ตามที่เราวาดไว้เลยครับ แล้วก็ทิ้งไว้ก็ประมาณ1วัน จึงค่อยมาต่อพวก ต่อน้ำเข้านะครับ จึงค่อยมาต่อน้ำเข้า เดี๋ยว ดูวิธีการต่อไปครับผม ครับเอาออกแล้วก็ จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ เราลอกกระเบื้องออกมาแล้ว ก่อนนั้นก็อย่าลืมเอาตัวอุด กันผงลงเอาออกให้เขาด้วยนะครับเดี๋ยวจะลืม ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะมี การวางนะครับ ก็จะเอาปูนโปะแล้วก็เดี๋ยว จะวางให้ดูนะครับ ครับตั้งก็ จะเป็นทำนองนี้นะครับ ตั้งแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายดูขั้นตอน การโปะปูนเนาะแต่ว่าก็คงจะ มือใหม่ก็คงจะทำได้นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวขี้ปูนตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็เราก็จะ ค่อยมาปาดออกนะครับแล้วมันก็จะเหลือ ช่องเล็กๆเพื่อจะได้ยาแนวต่อไปครับ นี่ครับรับรองได้ว่าตรงสูตรนี้ไม่มี การเคลื่อนนะครับ ไม่มีการเคลื่อนนะ ของชักโครกนะครับ แน่นมากครับ นะครับแล้วก็ มานี้ก็นะครับ ก็จะได้ขนานกันนะครับสวยๆนะครับผม ก็ จบคลิป สำหรับการตั้ง ชักโครกนะครับ ของช่างกบ นี้ไปก่อนนะครับโอคลิปหน้าก็จะมา แนะนำวิธีอื่นๆหรือว่า งานอื่นๆต่อไปนะครับ ชอบใจก็กด ถูกใจซับตะไคร้นะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กันนะครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับช่างกบ ชาแนล นะครับผม